รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
วันตรุษจีนเราต่างปลื้มใจเพราะเป็นวันดี เรามาฟังคำพูดดีๆ โดยอาจารย์บ๊อบบี้ กูรูแห่งฮวงจุ้ยปีชง ทำอย่างไรชีวิตจะดี มาที่นี่เลย ทิพย์กุศลธรรมสถาน วุฒากาศ 5 กรุงเทพมหานคร มารับโชค รับพร เฮงเฮง ไม่มีเรื่องค่าใช้จ่าย มาด้วยศรัทธา ปีไก่จิกแรง มาที่นี่ไม่ต้องกลัว มาไหว้เจ้าแม่ทับทิม จากมณฑลฮกเกี้ยน ที่มาช่วยเรื่องน้ำท่วมใต้ โทร 0818049214
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมสิริชัยไฟธรรมะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดิม กับช่วง นานาตลอดบุญผมพาท่านผู้ชม มาแก้ปีชงปี 2560 ท่านผู้ชมแก้ปีชงหรือยังครับ ผมมีที่เสนออีกหนึ่งที่ ศาลเจ้าทิพยกุศล ธรรมสถานแห่งนี้นะครับที่ลูกศิษย์ลูกหา ได้มาแก้ปีชงศาลเจ้าแห่งนี้นะครับมีอะไรแนะนำดีๆให้กับท่านผู้ชมในปีพ.ศ. 2560 ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์อาจารย์บ๊อบบี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์จีน ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดอยากรวยอยากรุ่งในปีพ.ศ. 2560 ตามผมมาเลยครับ ครับท่านผู้ชม ชมรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยเนี่ยให้จบ รายการนะครับวันนี้แล้วจะได้อะไรดีๆ กับอาจารย์บ๊อบบี้อาจารย์บ๊อบบี้ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีนะคะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับแล้ว ครับ ก็อยากจะให้อาจารย์สวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมที่ดูรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยก่อน
ค่ะ
ครับ
ก็อื่นก็ต้องจู้ฝูหนีนะคะ จู้หนีอีตา เขาเรียกว่าอะไรดี ต้องใช้ว่าสวัสดีปีใหม่จริงก็新年快乐นะคะ สิ่งนี้ควายรักก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสำหรับในปี 60 นี้นะ ปีไก่ อาจจะบอกเป็นไก่ทอง แต่ฉันจะเปลี่ยนเป็นหงฟ้านะคะ จะได้ปีหงฟ้ามีแต่สิ่งดีๆงามๆเข้ามาในแผ่นดินเรานะคะ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปีชงนะครับอาจารย์คือปีชงนี่มันผมไม่ใช่คนจีนครับอาจารย์แต่ก็อยากรู้อยากให้ทางท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ไงแล้วมันเป็นเพราะอะไรถึงชงครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่า ในหนึ่งรอบปีเนี่ยเขาเรียกว่ามี12ราศีใน 12ราศีก็จะมีเขาเรียกว่าชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงใช่ไหมคะตามนักษัตริย์ตามที่เขาว่ากัน
ครับ ครับ ครับ
แต่ทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจารย์บอกแล้วชง
ครับ
จริงๆแล้วถ้าชงจริงๆก็จะมีอยู่2ปีด้วยกันเขาเรียกว่า ผอไทยสวยคือถือดวงชะตาตัวเองก็คือคนปีไก่นะคะที่ถือดวงตัวเองและส่วนปีกระต่ายเขาเรียกว่ากระชง
ครับ ครับ ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยอาจารย์อยากจะให้คิดมันจะต้องเป็นแค่รอบปีนะไม่ได้ว่าเหมือนต้องชงทุกปีและส่วนเฮงกับผัว
ครับ ครับ
หรือคู่ร่วมก็จะมีม้ากับหนูเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ถือว่ามันน้อยแต่อาจารย์ก็จะให้คติที่ว่าคิดดีทำดีดีกว่านะคะแต่กันไว้ดีกับแก้แย่แก้ไม่ทันก็ยังดีกว่าค่ะ
ครับ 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 ก็วิธีการแก้ที่ถูกต้อง ก็ต้องให้อาจารย์แนะนำดีกว่าครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะตามสูตรโบราณกาลเนี่ยต้องหลังเทศกาลหยวนเซียวคือ
ครับ
จันทรคติจีนเดือน1วันที่15พ้นไปถึงจะเริ่มทำพิธีการสะเดาะเคราะห์
ครับ
เช่นปัดดวงชะตาเสริมราศีให้ตัวเองเนี่ยมีดวงชะตาที่ดีขึ้นหรือพ้นเคราะห์เพราะในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเขาจะมีดาวนพเคราะห์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปที่มาอยู่ในเดือนชะตาเรา
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะคะการที่เราจะ สะเดาะเคราะห์ก็ดีหรือจะเสริมดวงชะตาก็ดีสมควรที่จะทำหลังเทศกาลหยวนเซียวหรือง่วงเซียวอะค่ะ
ครับ
มันถึงจะสำลิดผลค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยววันที่28นะครับก็จะเข้าตรุษจีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การไหว้ตรุษจีนถูกต้องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำยังไงให้ชีวิตครอบครัวดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นครับ
ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยคำโบราณมีไว้ว่าขอเถ่าไท่คือเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดีที่เป็นมงคลวลีมงคลดีๆก็เกิดจากปากของเราหรือ
ครับ ครับ
ความคิดของเราดังนั้นเนี่ยสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ว่าไหว้ให้ดีหรอก็วันที่28เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันตรุษจีนเป็นวันถือเช้าเราตื่นขึ้นมาก็พูดแต่ความเป็นมงคลเราก็จะไหว้ขนมบัวลอย
ครับ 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 อืม
ไหว้ส้มไหว้ขนมหวานไหว้ที่ทุกๆที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรว่าเริ่มศักราชใหม่
ครับ ครับ
แต่ปีนี้จริงๆนับตามจันทรคติจีนเข้าจริงๆคือวันที่3กุมภาพันธ์นะคะหรือว่าเป็นลิกชุงนะคะคือ
ครับ ครับ
เง่งจิซิงชุงก็คือเริ่มเทศกาลฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วสมมติว่าผมอ่ะไม่ใช่คนจีนเนี่ยไหว้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ทำไมจะไหว้ไม่ได้คะอาจารย์บอกเลยนะคะ ไทยจีนใช่อื่นไกลเชื้อสายแผ่นดินเดียวกันเราเกิดใต้พระบรมโพธิสมภารเรามีพ่อหลวงคนเดียวกัน
ครับ ครับ
เราอาศัยแผ่นดินไทยร่วมผืนเดียวกันดังนั้นเราสามารถไหว้ร่วมกันได้ไหว้ง่ายๆไงคะก็ไหว้รับเทพเจ้าโชคลาภไงคะเทพเจ้าไฉซิงขอเงินขอทองให้เทพข้าบดีเนี่ยโปรยเงินโปรยทองให้ตัวเราแล้วเราก็ไหว้สิ่งดีงามเพื่อขอความสุขสมบูรณ์ให้กับตัวเราค่ะ
ครับ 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 ครับต้องจัดโต๊ะยังไงบ้างครับอาจารย์สมมุติว่าเราไม่ใช่คนจีนครับ
ถ้าอาจารย์บอกเลยอะไรก็ตามสำหรับอาจารย์จะไม่ค่อนข้างไม่เน้นทิศโลกหมุนรอบตัวเรา360องศาดังนั้นอาจารย์บอกอะไรก็ตามเข้าบ้านเราดีที่สุดอาจารย์มักจะไหว้อย่างเงี้ยค่ะหันเข้าบ้านเราโดยตรงไหว้เข้าบ้านเราโดยตรงเหมือนที่โต๊ะที่อาจารย์ตั้งไหว้เนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็จะเตรียมไว้สำหรับพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ
ครับ
ในวันที่อาทิตย์ที่15กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
มีงานเทศกาลสะเดาะเคราะห์เกิดขึ้น
ครับ
ปัดตัวให้มีแต่ความเป็นมงคลนะคะแล้ววันที่3กุมภาเราก็จะมีการรับเทพเจ้าโชคลาภนะคะรับเทพเจ้าดวงชะตาเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อาจารย์ครับสุดท้ายรายการนี้ อยากจะให้อาจารย์ อวยพรชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นการอุทกภัยน้ำท่วมที่ใต้
ค่ะ
ส่งกำลังใจแรงใจ
ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์ก็ขอ
ครับ
แสดงความเสียใจนะคะว่าน้ำมันท่วมเกิดอุทกภัยอาจารย์ก็มีส่งของไปร่วม
ครับ ครับ
อันนี้นะคะอาจารย์ได้เชิญพระองค์เขาเรียกว่าพระแม่ทับทิมหรือพระแม่แห่งน้ำเนี่ยแห่งสวรรค์เนี่ย
ครับ ครับ
วารีทิพย์เนี่ยเสด็จมาปกปักรักษามาจากมณฑลฮกเกี้ยนมาจากบ้านเกิดท่านโดยตรง
ครับ ครับ
เป็นหุ่นกระบอกนะคะเราอัญเชิญมาจากเมืองจีนโดยตรงเลยค่ะเพื่อมาประทับและองค์นี้นะคะบอกเลยค่ะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่องค์ใหญ่ขนาดนี้ที่เป็นหุ่นกระบอกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ได้นำมาสถิตไว้ที่ณที่นี้ใครนะคะท่านใดมีจิตศรัทธาร่วมเชิญมาเลยนะคะมากราบไหว้บูชา
ขอพร
ขอพรกราบไหว้บูชาสักการะท่าน
ครับ
ที่นี่ไม่มีเรียกร้องเงินทองนะคะขอให้ท่านมาด้วยใจก็พอค่ะมากราบไหว้ท่าน
ครับ ครับ
และท่านก็จะได้พรเป็นมงคลกลับไป
ครับ
ก็มีเทศกาลที่สำหรับเอาเดือนนี้ก่อนเดือนแรกเนี่ยเดือนมงคลมหาแห่งมงคล
ครับ
ของเราเนี่ยนะคะวันที่3กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีการไหว้เทพเจ้าโชคลาภ
ครับ
ขอพรแล้วก็เหง่งซิงชุงหมายถึงรับปีดีๆรับปีดีๆกับมงคล
ครับ ครับ
วันที่5นะคะก็จะมีการเขาเรียกไปเจียบ่อคือฟ้าเปิดดินเปิด
ครับ
รับส้มมงคลกับเทวดาสวรรค์ก็คือเอาส้มมาแลกกัน
ครับ
และส่วนวันที่11กุมภาพันธ์วันเสาร์เนี่ยเขาเรียกเทศกาลหงเซียว
ครับ
นะคะก็จะมีมาเชิญสิงโตน้ำตาลกับส้มมงคล
ครับ
วันอาทิตย์ที่19กุมภาพันธ์
ครับ
ก็จะมีการเขาเรียกว่าพระเก่งคือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมอายุจุดเทียนมหามงคล
ครับ ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ที่นี่ค่ะที่ศาลเราโดยตรงนะคะเริ่มพิธีตั้งแต่9โมงเช้านะคะ
ครับ
และส่วนอาทิตย์สุดท้ายของอาทิตย์ที่5มีนานี้เขาเรียกว่าไหว้เสริมมงคลกับดวงเราเอง
ครับ
สำหรับคนที่บอกปีชงปีไม่ดีทำอะไรชีวิตรู้สึกอึดอัดไม่ราบรื่นก็จะเรียกว่าเสือเปิดปากเพราะเสือเปิดปากนี่จะคาบเคราะห์หรือคาบสิ่งไม่ดีของเราให้ทิ้งไปนะคะยังไงอาจารย์ก็ฝากไว้นะคะใครว่าง
ครับ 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 ครับ
ตามรายการนี้นะคะก็เชิญได้เลยค่ะนะคะยินดีให้ความ ต้อนรับเสมอนะครับช่วยเหลือเสมอค่ะ
ช่วยเหลือ ครับ ครับ